กราบสวัสดีครับวันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับกับผมแบงค์นายช่างเล็กครับและสำหรับในวันนี้นะครับเราก็จะมา DIY ตามคำขอของเพื่อนๆกันอีกหนึ่งชิ้นครับ และสำหรับในวันนี้เราก็จะมา DIY ตามคำขอของเพื่อนๆกันอีกหนึ่งชิ้นครับมีเพื่อนท่านหนึ่งนะครับที่ได้ขอให้ผม DIY เป็นตัวล็อกประตูขณะที่เราทำการเปิดนะครับไม่ให้ประตูเด้งกลับมาปิดเองครับและสำหรับในจินตนาการของเพื่อนที่ได้คอมเมนต์ขอให้ผม DIY เจ้าตัวนี้นะครับน่าจะเป็นรูปร่างประมาณนี้ครับซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับเขาจะมีขายตามท้องตลาดกันอยู่แล้วนะครับแต่ว่าในคลิปวิดีโอนี้นะครับเราจะทำอะไรที่ง่ายกว่านั้นครับจะเป็นอะไรที่ง่ายมากๆนะครับวัสดุของเราก็เลยจะมีแค่เพียงสองชิ้นนี้เท่านั้นนะครับและสำหรับในชิ้นแรกนะครับก็จะเป็นเหล็กแป๊บกลมแบบนี้นะครับตัวนี้จะมีเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ประมาณสองนิ้วครึ่งนะครับเราจะตัดความยาวอยู่ที่ประมาณสามเซนติเมตรครับและในชิ้นต่อมานะครับก็จะเป็นเหล็กเส้นกลมนะครับตัวนี้จะมีเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ประมาณหกมิลลิเมตรครับและเราก็จะตัดความยาวอยู่ที่ประมาณยี่สิบสองเซนติเมตรอีกหนึ่งชิ้นนะครับ ในขั้นตอนแรกของเรานะครับก็จะนำเหล็กเส้นตัวนี้ไปทำการขีดเส้นแบ่งกึ่งกลางนะครับและเดี๋ยวเราจะไปดัดเหล็กเส้นตัวนี้ให้เป็นรูปตัว ยู กันครับ หลังจากที่เราดัดแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะครับในขั้นตอนต่อไปของเราก็จะนำเหล็กแป๊บกลมนะครับกับเหล็กเส้นที่เราดัดเรียบร้อยแล้วนะครับมาเชื่อมติดกันในลักษณะแบบนี้ครับ หลังจากที่เราเชื่อมติดในขั้นตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับชิ้นงานของเราก็ถือว่าเป็นอันเสร็จครับเราก็จะได้ออกมาเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับเดี๋ยวผมจะไปทำสีเก็บอีกสักเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งตอนที่ผมทำสีเสร็จเรียบร้อยแล้วเลยนะครับ และหลังจากที่ผมทำสีชิ้นงานแห้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตัวชิ้นงานของเราก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะครับเพื่อนๆหลายๆท่านอาจจะสงสัยแล้วนะครับว่าเจ้าตัวนี้เก็บไว้ใช้งานยังไงนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้เราไปดูวิธีการใช้งานเจ้าอุปกรณ์ตัวนี้กันครับ พอเราได้เปิดประตูนะครับเพื่อนๆลองสังเกตนะครับที่ประตูจะมีบานพับติดตั้งอยู่นะครับจะติดตั้งกับบงกบนะครับแล้วก็บานประตูครับตรงกลางจะมีช่องว่างระหว่างประตูกับบงกบอยู่นะครับเราจะใช้อุปกรณ์ที่เรา DIY ขึ้นเองนะครับใส่เข้าไปตรงช่องว่างนะครับเกี่ยวเข้ากับบานพับของเราแบบนี้ครับเพียงเท่านี้นะครับอุปกรณ์ของเราก็พร้อมใช้งานแล้วครับบานประตูจะไม่สามารถปิดได้แล้วนะครับเพราะว่าเจ้าตัวนี้นะครับจะเป็นตัวค้ำระหว่างบานกับบงกบเอาไว้ครับเพื่อนๆจะทำการปิดประตูยังไงก็จะไม่สามารถปิดได้นะครับหรือว่าจะมีลมพัดแรงแค่ไหนนะครับตัวบานประตูตัวนี้ก็จะไม่ปิดเองนะครับและสำหรับเวลาเราเลิกใช้งานนะครับก็เพียงถอดตัวนี้ออกเราก็จะสามารถปิดประตูได้ปกติครับ และสำหรับเจ้าอุปกรณ์ตัวนี้นะครับก็ยังมีข้อดีอีกหลายอย่างนะครับคือหนึ่งนะครับเราสามารถทำเองได้ง่ายๆครับต้นทุนก็ถูกมากๆนะครับและสองนะครับเราสามารถที่จะเคลื่อนย้ายไปติดตั้งกับประตูบานไหนก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นไซส์ไหนเราก็สามารถใช้เจ้าตัวนี้ร่วมกันได้หมดเลยครับก็จะมีข้อดีมากกว่าตัวล็อกบานประตูที่เราซื้อตามท้องตลาดนะครับเจ้าตัวนี้นะครับเราจะต้องติดตั้งเข้ากับบานประตูนะครับเราไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้ครับหากเราทำการเคลื่อนย้ายนะครับเราก็ต้องทำการถอดแล้วก็ไปติดตั้งกับบานใหม่ครับแต่ว่าเจ้าตัวนี้ที่เราทำขึ้นเองนะครับสามารถเคลื่อนย้ายไปได้ทุกที่ครับแล้วก็สามารถติดตั้งเข้ากับบานประตูได้ทุกบานครับ สำหรับในคลิปวิดีโอนี้ก็เป็นคลิปวิดีโอง่ายๆอีกหนึ่งคลิปนะครับและผมก็หวังว่าน่าจะถูกใจกับเพื่อนๆที่ขอเข้ามานะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับผมใช้งบประมาณในการ DIY ไปเพียงศูนย์บาทเท่านั้นครับเพราะว่าผมใช้เศษเหล็กที่ผมมีอยู่แล้วมา DIY นะครับหากเพื่อนๆท่านใดที่ชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดปุ่มติดตามและที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งให้กันด้วยครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ถ้าผมทำได้คุณก็ทำได้วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ